มีพ่อใหม่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อ้า
เออ
บ่ได้แม่นพ่อของน้องแท้ๆเนาะ
อันอันนี้พอ
เอื้อยกำลังฮู้มื้อนี้ได้นี่
พอได้ยังจ้าบ่น
โดย
เออ
พอเรียกนานกำลังมาแต่งงานปีนี้บ่
โดย
แล้วก็เจ็บโซ่ใส่เลย
โดย
อ้า
พอเจ้าได้จ้ะ
พ่อน้องคนอยู่ท่าขามพู้น เลาก็เร่ร่อนเฮ็ดทานอยู่นะ ไปขออยู่นำอ้ายเลา
อื
เออ
ม ไป
แบบแม่เจ้าเลิก
ขออยู่น้ำอ้าย โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งทางไทยทางลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลา ค่ำๆเนาะมื้อนี้เนาะจะได้เดินทางมาหาทางน้องแก้วอีกแล้วมาอัปเดตขึ้นเนาะว่าจังใดขึ้นเปิดใจมาก็มีคนมาโอ้มาดมแต่บ่หรือว่าจังใดเนาะ หรือว่าน้องขึ้นไปเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อนี้หรือว่าเปิดใจมาได้ก็ได้สองสามวันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ยังบ่ทันได้มีคนทักทายมาหรอกทางสาวาสนาก็เนาะแต่สมาถามทางน้องขึ้นเบิ่งว่า ทางช่องอื่นมาหรือบ่จังใดเนาะ โดยสาวาสนาก็ได้ไปสอบถามโอดมก่อนก็จะไปสอบถามโอลมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยก็ได้เป็นกำลังใจให้สาวาสนาหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปสอบถามพูดคุยกับน้องขึ้นอัปเดตให้เบิ่งให้ส้มน้ำกันหั่นแหละน้องขึ้นก็เป็นผู้ที่น่าฮักน่าแพงเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยปะไป ทักทายสบายดีน้องขึ้นละเลยน้องเว้าลายกะแห้งยาวแห้งยืดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยปะโดยสบายดีเด้อน้องดาเนาะ
ไปทักทายเลย สบายดี
อืม
น้องละ มาเป็นครั้งแรกเฮากะ
โดย
โดย
ก่อนอื่นกะถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อน ชื่อจังไดน้องละ
ชื่อน้องแก้ว
น้องแก้วอายุจักปี
สิบเก้า
สิบเก้าปีอื
โดย
ม
ทางสบายก็มาเทื่อที่สองแล้วเนาะ วันนี้มาอัปเดตน้องเนาะวันนี้เนาะก็ได้น้องบ่ได้ไปทางไหนบ่วันนี้
หาดอกกระเจียว
อ่า
อ้าได้บ่น้องดา
ได้หกถุง
หกธงธงเท่าไรนะ
ถุงละสิบพัน
อืมก็ได้หกสิบเนาะมันเป็นเงินก็ประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละเนาะบ่ถึงร้อยดีหรอก
อืม <laughs>
ไปไปกับไผน้องละ
ไปกับลูกลุง
อืมสองคน
อืมไปสองคนบ่
โดย
บ่ย่านบ่น้องละคือไปโคกแท้ คนหลายบ่
เคยไปเนาะ
โดย
เฮ็ดเพาะบ่มีบ่เฮ็ดเพาะ
อืม
ยังบ่ออก
เฮ็ดบดได้น้องหลามันออกอยู่ได้เฮ็ดในโคนนะ
มันก็ออกอยู่แต่บ่อนน้องไปมันบ่เห็น
อืมแบบบางเทื่อกะคนเอาเบิดแบบนี้เนาะบ่ทันเลยนี่
โดย
อืมขึ้นได้ดอกกระเจียวขายเบิดได้ดอกกระเจียวนะ
เบิดแล้ว
อืม
อืมกระเจ้ามักชื่อเนาะ
คำบอกเบิดเอื้อยสิซื้อเมื่อหนึ่งกินน้ำเจลกับน้ำพริกเนาะ
แม่น
ลุงใหญ่ซื้อเบิด
อ่าขึ้นมาเหมาเนาะ
โดย
อืม
ก็มีคนไปได้อยู่บ่นั่นล่ะแบบ
ก็คนเขาก็บ่ได้สู่ไปมีแต่น้องนี่แหละไปหา
อื
ไปแต่เช้าแล้วก็มาประมาณจักโมงน้องละ
ม
ประมาณเก้าโมง
เออน้องก็ไปแต่เช้ามาเก้าโมงก็ได้ขายเรียบร้อยเนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็น้อง
ห่อข้าวไปนำบ่
บ่
เออกะว่าสิมากินข้าวอยู่พี่อยู่แล้วเนาะ
โดย โดย
มื้ออื่นนี่สิไปอีกบ่ล่ะ
อืม
ไป
ไปกับเพื่อนอีกนะ
ก็บ่รู้คันเขาสิพาไป
เพราะว่าดอกกระเจียวกำลังออกเลยฝนตกเนาะ
อืม กำลังออก
โดย
ฝนตกแห้งบ่ทางพุ
ก็บ่ได้ตกแรงแบบพอดีชุ่มชุ่ม
อืม
อืมกำลังออกเลยนะจำดอกกระเจียวกะ
แต่น้องหลากินข้าวกับหยังตอนเที่ยงมื้อนี้นะ
กินกับชิ้นแห้ง
อืม
อืม
กินชิ้นแห้งใช่ไหมเนาะ
เบื่อแล้วบ่ดอกกระเจียวนะ ฮะ
ยังบ่ได้กินมีแต่ขาย
ขึ้นได้มาแต่ตัวขึ้นเองก็ยังบ่ได้กินเนาะก็ขึ้นอยากได้เงินขาย
เออ มีแต่ขายเอาเงินก่อน
โดย
ได้เงินแล้วก็ซื้อหยังล่ะน้องหล่ะซื้อหยังแน่
เออ
เอาให้แม่แล้วก็ไปซื้อของกินนั่นแล้วก็ไว้ซื้อเกลือแป้งนัว
เออ
เออมีแต่ใส่ในครัวเฮือนเนาะ
โดย
อยู่กันจักคนนะ
อยู่กันห้าหกคน
อืม โสดเบิดบ่ ฮะ
บ่
ก็มีครอบครัวหั่นแหละเนาะสาวบัวก็ได้พ่อแม่ขึ้นน้องก็ยังน้อยอยู่น้องล่ะ
อืม
โดย
เออ
น้องล่ะนี่ขึ้นก็สนใจเป็นได้ล่ะ แบบอันเปิดใจมากนะมีคนมาคุยนี่ยัง
ยัง
ยังเงียบหายอยู่บ่
อืม
โดย
อืมน้องก็เป็นผู้น้อยน่ารักงามอีกได้เนาะยังหัก หนุ่มๆยังบ่ได้มีมาคุยอยู่ยังว่างอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
เปิดใจแต่ลนนะบ่
หากะเปิดมื้อวาน
เออ
แม่นบ่วาน
เมื่อก่อนนั่นเนาะล่ะเมื่อวานนี้เอ้ยบ่ได้มา
ได้สองสามมื้อได้เนาะ
ได้สองสามมื้อนี่เนาะ
โดย
อืม
แต่ว่าหางยังบ่ทันมีดอกกับทางสาวาก็ยังเงียบอยู่เนาะ
<laughs> ยังบ่มีไผทักเข้ามาขอบ่
ยัง
อยู่ไสเด้หนุ่มๆเนาะบ่สนใจทั้งน้องเพิ่นบ่ เพิ่นก็ผู้ อ่าหุ่นน้อยๆบางๆผู้จบผู้งามเนาะดุมันหาของอยู่ของกิน ไม่มากับบ่ได้เฮ็ดกินซ้ำมีแต่ขายอย่างเดียว
น้อง น้องหล่าก็คิดอยู่ว่าอยากไปทำงานอยู่เมืองไทยแบบนี้น้องหล่า
ปะแม่บ่ได้
อืม
แบบใดยังคิดฮอดแม่อยู่
ยังกินนมอยู่บ่
โดย <laughs> บ่มันคิดฮอดเลากับแม่ก็คาอยู่นำพ่อแม่ใหญ่เดะซะ
เออ
อ๋อ
น้องอยู่กับแม่ใหญ่แม่ก็เมือเฮ็ดผีหมอกับพ่ออยู่พู้น
อ๋อ
เออ
น้องหล่าก็เลยอันต้องได้อยู่กับแม่ใหญ่แน่หยังแน่แต่ว่ามีคนอยู่นำเนาะ
โดย
ดูแลพ่อเพิ่นแน่เป็นจั่งใดอาการพ่อก็ดีขึ้นนะบ่ลูก
ยังบ่รู้เว้ย แม่บ่มีโทรศัพท์บ่ได้ติดต่อมาเลย
อื
อืมแม่หาก็เลยไปได้จักมื้อไปไปปัวกันนะ
ม
ได้เป็นทิศเลยล่ะวะ
อ๋อแต่ว่าหาก
เป็นหยัง
ไปผู้เดียวไปเผาผู้เดียวนี่บ่น้องล่ะ
โดย
อ่าก็บ่ได้มีคนญาติพี่น้องไปเปลี่ยนบ่น้องล่ะ
บ่ ก็มีแต่ลูกเพิ่ หั้นแหละ
อืม
อืมเป็นหยังพอเจ้าเป็นหยัง
เป็นบีกับตับนี่แหละ
แบบเคยไปเป้าบ่คือหาหมอดวงบ่จังไรล่ะ
เออ
จักว่าน้องก็บ่รู้
อืมฮู้แต่ว่าไปกวดไปดูแลตัว กวดสุขภาพเนาะ
โดย
บ่ฮู้ว่าไปทางใดร้านใดบ่ฮู้ น้องเพิ่นก็ว่าบ่ได้มีโทรศัพท์ติดต่อกับแม่
โดย
เออมันก็ยากได้นี่เนาะถ้าบ่มีสื่อสารกันแต่น้องก็อยากฮู้ว่าเลยเนี่ยอยากฮู้อาการของพ่ออยู่ว่าดุ
อยากรู้
อืม แต่ว่าติดต่อบ่ได้มีแต่ถ่าขึ้นมาเพิ่นได้จังฮู้เนาะ
โดย
อืม มาน้องดามันอยู่กับไผนี่อยู่เบิ่งก็ไม่ใหญ่เบิ่งเฮ็ดใหญ่กับน้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อืมไปหาดอกกระเจียวก็มาเฮ็ดให้นี่นี่กะ ซื้อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดให้แม่ใหญ่กินเนาะ
โดย
อืมอืม
แม่ใหญ่ขึ้นกระเฒ่าแห้งเลยได้สามารถเห็นมื้อนะ พ่อใหญ่ได้สละ
เพิ่นเสียตั้งแต่น้องยังน้อย
อ๋อ
อื ม เอาดังๆในอยเด้อน้องละ
ไปหา ย่างไปว่าไปหาดอกกระเจียวนะดุ
ขี่รถ
เอารถยังไปนะ
รถเขาหั้นแหละ
รถหมู่บ่
โดย
อ๋อไปจอดไว้หน้าเพิ่นบ่จังได
เออ
ไปจอดไว้แถวป่า
อ้าวบ่ย่านคนดักบ่น้องละ รถใหม่อยู่บ่รถนะ
บ่ รถร้าง
อ๋อใครอยู่สะดวนห้างค่ะมารถใหม่นี่
รถห้าง ยันกับเจ้าเนาะ
ย่านคนขโมยไปเนาะ
แม่นกับเจ้าดักเด้
อืม พอเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าไปหาหน่อไม้เลยกะ รถเที่ยรถหายเลยน้องละ
โดย
อืม
อืม
ทางน้องเพิ่นกะ เป็นคนผู้จบผู้งามแล้วก็ผู้ดีอีกเนาะเนาะแบบเป็นคนดีเนาะเป็นคนเรียบร้อย
แม่น แม่นคนขยัน
ถ้าอันมีไปจ้างไปปลูกมันน้องดาก็สิไปบ่นี่
ไป
อืมแต่ช่วงนี้ยังบ่มีบ่ปลูกมันนะ
อืม
ยัง
อ้อยได้ใช่ตัดอยู่บ่ตัดเขา
ตัด
อืมได้ มือหนึ่งนี่ได้จักมัด
เจ็ดสิบแปดสิบ
ถ้าว่า
บ่ฮอดร้อยจักเทื่อ
เออ
ถ้าฮอดร้อยเลยได้จักพันน้องล่ะ
มีแต่จ้างมัดห้าร้อย ฮอดร้อยก็ห้าสิบ
โอ้
อื
จ้ะมือหนึ่งบ่ได้ฮอดห้าสิบได้เจ็ดสิบแปดสิบก็ได้เงินละ
ม บ่ฮอดห้าสิบ
โอ้บ่ฮอดร้อยมือหนึ่งเนาะตัดอ้อยเงินร้อยบาทก็ยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ก็ถือว่าทั้งน้องเพิ่นเก่งแน่นี่ ตัดอ้อยเด้เฮานี่ตัดฮอด
ท่านทราบว่า บ่ฮู้ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
แม่น เฮานี่ <laughs> สิได้อยู่บ่ห้าสิบบาท
<laughs>
ทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่าเก่งนะนี่
มันหนึ่งมีจักลำซะน้องละ
สิบสอง สิบสาม
อืม
แต่ลอกกาบอีกว่าตัดนะ
โดย
ลอกกาบตัดปลายมันออกแบบนี้เนาะน้องดาเนาะ
โดย
อืมใส่ถุงมืออยู่บ่เอาไปตัดนะ
บ่
อ๋อบ่ใส่มือเจ้าบ่นั่นบ่น้องละมือบ่บาดบ่หยังบ่
บ่ บ่บาดบ่
อืม
ชินแล้วบ่ อื
ยันว่ามือแบบมือแตกมือเพาะอะไรน้อง
ม
ก็สิ้นมันก็ลั่นเนาะ
โดย
ทางน้องเคยเด้
อืม
ถ้าผู้บ่เคยคือเฮานี่ก็บ่เว้าได้มือนี่
ถ้ามีก็สิใส่อยู่บ่ถุงมือนะ
ใส่
อืม
อืมอันหนึ่งเท่าไหร่เองนะ
ก็บ่แพงนะคู่ละสิบพันเนาะประมาณนี้แหละ
บ่ได้เคยซื้อมาใส่บ่
บ่
อืม
ก็เคยไปแล้วไปนะ บ่ได้เคยซื้อมาใช้
อื
มีแต่ไปเลยจับมันมีแต่อันมีตัดน้อยแล้วก็ไปเลย
ม
โดย
มีตัดน้อยของคนเองหรือน้องหลาซื้อเอง
ของมีดใช้ในเรือนหั้นแหละ
อ๋อ
เออ ของเพิ่นเอง
โดย
เจ้าก็เว้าสีดังๆแหน่คอยลงคอยลง
น้องหลาขาด ตอนนี้น้องหลาในครอบครัวเพื่อนซ่านน่ะขาดเคินอย่างแน่น้องหลามีอย่างในที่อยากขาดเคินใน
เอื้อยบ่มีไม้น้องล่ะ
ก็มันก็ขากเขินหลาย
ครอบครัว
มีอย่างแน่
มีอย่างแน่น้องหลา
หลัง
แบบขาด
กระสอบกะสีเรือนอีก
อืม
แล้วก็บ่อนอยู่บ่อนนอนน้อง น้องก็ยังบ่มีห้อง
อื
อ๋อยังบ่มีห้องนอน
ม
โดย
ที่แน่ๆหนักๆอย่างเดียวเนาะเอ้ยให้ให้เลือกน้องอยากได้อย่างตอนนี้แห้งที่สุด
อือ
ได้ห้องนอน
โดย
ที่นอนได้ใช่น้องหลามีบ่
ยัง
ที่นอนกับบ่มี
บ่จักเทื่อ
แบบว่าอยากได้ห้องนอนแล้วก็ซื้อเสื้อนอนอันหนึงซะเนาะ
โดย
งามๆซะ
เฮือนช่องสั้นบ่เฮือนน้องเพิ่น
อืม เพื่อนชั้นเดียวบ่น้องหละคือเพียงไร
สอง
อ่า
ชั้นเทิงมันอยู่บ่ได้ มันมีแต่คน
อ๋อก็ได้อยู่แต่ทางล่าง
โดย
อ๋อ
อืม
แบบทางเทิงหลังอะค่าหัวได้สะหัวมันก็หัวลงมาทางล่างหมดเลยเนาะน้อง
อ
โดย
เพราะว่า
ืม
มันเป็นไม้เด้ลงมา
เฮาก็บ่ได้มือเฮือนเพิ่นเนาะ
แต่ว่าจะเมื่อเมื่อเฮือนขึ้นมื้อนี้แต่ว่าหักก็เลยบ่ยังบ่ทันได้ฮู้จักเฮือนน้องขึ้นกันเนาะก็เลยเห็นน้องขึ้นมาดิ่นก็เลย ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลยเนาะ
แม่น
แล้วก็มีอีกน้องดาอยากได้อีก
อยากได้รถ
ที่สุดตอนนี้ อยากได้รถ
ใช้ในเรือน
อืมอยากได้รถใส่ในเฮือน
รถหยัง รถถีบ
โดย
<laughs> รถถีบบ่
รถถีบก็ได้ รถจักรก็ดี
อืมรถถีบก็ได้รถจักรก็ดีเนาะ
อืม
รถจักรก็มันมีหลายราคาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันมีแล้วแต่ของของถือของแพงเนาะสาวบัว
โดย
แม่น
โดย
ถ้าพ่อได้ใส่กับหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนี่ก็พ่อได้ใส่อยู่เนาะน้องหลานเนาะดีกว่าบ่มีเนาะ
แม่น
อืมมันก็บ่แม่นรถไทยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเป็นรถแบบว่ารถจีนเนาะสาวบัวเนาะ
อืม
ก็จะถึกแน่ ขับเป็นอยู่บ่คำใดคำมีรถนะ
ขับเป็น
เพราะว่าน้องเคยขับเด้เด้เนาะ
โดย
ยืมรถกับเจ้าไป
โดย
หาดอกกระเจียว
พอได้ไปเอาน้ำกินน้ำเดิมแบบนี้เนาะน้องละ
โดย
อืมอ้าวซื้อน้ำกินบ่เจ้ากะ
โดย ซื้อ
ฮะ
ซื้อ
น้องก็บอกเขา
เออบัดน้ำอาบได้ซะ
น้ำอาบก็ได้ เอาในเรือน
มีน้ำไหลแต่ว่าน้ำกินต้องซื้อเนาะ
เออ
โดย
เออเออ
น้องเพิ่นก็บอกว่างเว้าเพิ่นเมื่อยบ่
แบบรถ รถกระเจ้าบ่ได้เอามาส่งบ่ซะน้องละ
บ่ มิ มันมีโรงงานใกล้ใกล้บ้าน
ต้องไปเอาเองเนาะดอก
อืม
โดย
น้องเพิ่นอาจจะเว้าเว้าโอ้แน่
อืม
เพิ่นฮู้ว่าสาวบัวบ่มีไมค์ก็เว้าเสียงคอยลงสกคอยลง
น้องขึ้นเมื่อยไปหาหลอกกระเจียวมาเด้สาวบัวเนาะหาหลอกกระเจียวมาแล้วเบิดแห้งเนาะน้อง
อื ม จำแจวเนาะจำแจวมาโกกเลย
หลอกกระเจียวนะ
แม่น จำแล้วก็หนึ่งคักๆว้าสวัสดีถ้ามีเห็ดเพาะเนาะล่างแล้วก็หนึ่งอีกโอ
แซ่บ เห็ดเพาะยังบ่ทันออกเนาะ
้ย
ประมาณจักหน่อยนี่ก็ถ้าฝนตกลงเรื่อยๆก็มีเห็ดเพาะเห็ดปวกไอ้น้องด่าเนาะ มีลายอยู่ว่าทางนี้ล่ะ
โดย
อืม
สมมติมันหนามันนะ
ขายถุงเท่าไหร่
จักเดะ คันมันไปตามราคาบ่อนเห็ดออกหั้นนะ
มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่ราคาอีกเนาะเรื่องนั่นน่ะเนาะน้องเนาะ
คันคันเห็ดออกน้อยเขาก็ขายแพง
อื
อื
ม
ม
อันที่ออนไลน์กะถือลงเนาะมันหลายเด้
โดย โดย
ขายแพงบ่มีใครชื่อบ่สวัสดี
เดี๋ยวแพงกับมีคนซื้อได้เขาก็ซื้อเจ้าอื่นคนถือเพราะแล้วเนาะน้องหลานเนาะ
อืม
โดย
เจ้าเฮียนห้องไหนน้องล่ะ
ม. สาม
มสาม
โดย
อืมแต่บ่ได้เฮียนต่อยาเลยบ่
โดย
เป็นจังไดคือบ่ เฮียนต่อน้องล่ะ
ก็เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละ
เออ
บ่มีเงินเรียนต่อ
คือ บ่มีผู้ส่งเสริมหั้นเนาะพ่อก็เจ็บออดๆแอดๆ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็เลย ตัดสินใจออกแต่ห้ำแต่เฮียน
โดย
เพื่อมาหาดอกกระเจียวขาย
หาเงินเนาะไปตัดอ้อยตัดหยางหลายๆอย่างเนาะรับจ้างทั่วไปเนาะน้องละ
พอได้เงินเนาะ อืม
โดย
ตอนแรกนะพระเฮ็ดกับข้าวให้อยู่ให้กินน้องนี่แหละ
มีแต่น้องกับน้องผู้น้อยหั้นแหละ
อื้อช่วยกันเฮ็ดเนาะ
โดย
น้องผู้น้อยก็ยังน้อยอยู่เด้น้องผู้น้อยน้องหลานน่ะเพิ่นก็บ่ได้ดื้อบ่ลูก
บ่
บางความพังความเอื้อยอยู่เนาะ
โดย
อืม เป็นไดสาวบัว ก็ได้มาอัปเดตทางน้องเพิ่นเลยเนาะน้องก็เป็นคนนั่นน่าสงสารอยู่เนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เป็นคนที่ เรียบร้อยเวลาเอ้ยถามเนี่ยก็เว้าค่อยๆเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเคยเว้าค่อยแล้วสิให้เว้าแห้งก็บ่ได้เนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
โดย
เคยเว้าแบบนี้เด้
ก็คืออันพอเจ้าอันบ่ค่อยสบายแบบนี้ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไผอันพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้องละ
ก็ มีแต่น้องกับแม่สองคน ก็พ่อก็หาก็เอาปีนี้ แล้วก็มาเจ็บมาโซใส่
เออ
ยัง แบบไรน้องละ แบบ มีพ่อใหม่บ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อ๋อบ่ได้แม่นพ่อของน้องแท้ๆเนาะ
เออ อันอันนี้พอ
เอ้ยกำลังฮู้มื้อนี้ได้นี่
พอได้ยังเจ้าบ่นี่
โดย
เออ
พอเรียกนานกำลังมาแต่งงานปีนี้บ่
โดย
แล้วก็เจ็บโซ่ใส่เลย
โดย
อ๋อ
พอเจ้าได้จ้ะ
พ่อน้อง คนอยู่ท่าขามพู้นเลาก็ เร่ร่อนเฮ็ดถ่านอยู่นะ ไปขออยู่นำอ้ายเลา
อื
เออ
ม ไปขออยู่น้ำอ้าย
แบบแม่เจ้าเลิก เลิกกับพ่อเจ้า
โดย
อืมเลิกแต่หล่นนะบ่น้องละ
เลิกปีกายนี้
เออแบบ
ขึ้นเลิกแล้วขึ้นก็มีแฟนใหม่เลยเนาะมีแฟนใหม่แล้วก็
อืม
ป่วยใส่บัดนี้ ก็เบิดเงินเบิดคำสำว่าเอามาดูแลกันหั่นแหละเนาะน้องละ
โดย
อืม
น้องเอ้ยกำลังฮู้มานี่ในมื้อนั้นเอ้ยบ่ได้ช่างถามคิดว่าพ่อแท้ๆของเจ้าได้น้องละ นี่ก็คือพ่อพ่อหน้าเนาะน้องละเนาะแต่
โดย
อืม
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้มีลูกน้ำกันนะบ่
ยัง
อืมพ่อเจ้าก็มาหาเจ้าอยู่บ่
เลาก็เที่ยวมาอยู่
เออเงินคำก็คือเราอาหารอยู่เนาะ
เลาก็บ่มีคือกันได้เห็นหน้ากันก็ยังดีใจสุดแล้ว
อืม โอ้เราเห็นหน้ากันก็ดีใจซะว่า
เห็นบ่ห้องคำน้องเพิ่นเว้าเพิ่นมีเหตุผล ถึงสิบ่ได้เงินได้คำก็ยาเป็นสายเลือดของเพิ่นเนาะได้เห็นหน้าเพิ่นก็มีแห้งดีใจแล้วที่ได้เห็นพ่อมาหาเนาะ
อืม แม
พ่อได้เห็นคลิปนี้พ่อก็คือสิน้ำตาไหลเนาะสาวบัวเนาะได้ยินลูกเว้าแบบนี้หั้นนะสมมติว่าเพิ่นเห็นเนาะ
่ แม่ อืม
ก็น้องนี่ก็น่าสงสารคล้ายๆน้องลำไยน้องคนนี้นะ
ก็เนี้ย แม่น
สาวว่ากำลังมาฮู้ว่าน้องนี่บ่มีพ่อขาดพ่อแล้วก็เป็นอยู่กับพ่อหน้าก็กำลังแต่งงานในปีหนึ่งก็มาป่วยใส่เนาะก็ยังบ่ได้สร้างอย่างไรเนาะ
อืม
อืมเป็นก็น่าสงสารเอ็นดูสู้ๆเรื่องหลาเด้อ
โดย
ก็มีแต่ว่าน้องก็เบิ่งดูแลน้องกับแม่หั่นแหละน้องกับยายหั่นแหละเฮ็ดจังไดได้ เพราะว่าคนเฮามันก็แบบ
เลือกเกิดบ่ได้
เลือกเกิดบ่ได้น้องหลาเอ้ยเนาะ
โดย
มันกับ
อืม
ครอบครัวกับบ่สมบูรณ์แบบเบิดทุกคนดอกเนาะก็มีเป็นแบบนี้แหละน่าสงสารเอ็นดูน้องเพิ่นอยู่ได้ มีจักคนก็น้องแค่นั้นน้องละ
คนเดียว
อืมแล้วก็บ่มีเอื้อยบ่
มีแต่อ้าย
สามคนเนาะ
อืมทั้งหมด
โดย
ลูกก็พอนั่น
สามคน
ลูกก็พอนี่นะคนบ้านเดียวนี่บ่พอนี่นะ
คนบ้านโนน
อ๋อ
บ้านโสมสะอาด
คนทางอื่นเนาะ
อืม
โดย
ทางซีโน ไม่เอาทาง
พอไม่บ่
โดย
อืมบัดพอเจ้าได้จากคนบ้านไหน
คนนั้นมาคาขามสาบัวก็ถามแล้วเนาะน้องบอกไว้เด้
เออ หูกายได้ช่างบัวกัน
<laughs> น้องบอกแล้ว ไปได้ดอนอยู่กับอันพี่น้องของเพิ่นเนาะน้องละเฮ็ดทานเฮ็ดหยังไป
อื ม อืมแต่ยังดีเทอเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเฮาแน่นอนเนาะเนาะคือเพิ่นยังบ่ปะบ่ถิ่มเฮา
มาบ่มีเงินมีคำกะเห็นหน้าก็ดีใจน้องว่าเนาะ
เพิ่นก็ยังฮักแพงเจ้าอยู่เด้นี่ อื
โดย
มเวลาเพิ่นมากะแม่เจ้าบ่ได้ห้ามบ่ได้ห่วงบ่
บ่ เพิ่นก็บ่แม่นว่าสิผิดกัน เพิ่นปะกันเพิ่นก็เว้ากันดีดี
เออ
เพิ่นเลยถูกกันคือหยัง
ถูกต้องกันแบบว่า
อืม
ต่างคนต่างไปกันบ่ไล่เนาะแล้วก็
โดย
ก็แยกทางกัน
แยกกันอยู่ เข้าใจด้วยเหตุผลมีเหตุผลเนาะก็เพิ่นก็บ่ห้ามแล้วเนาะลูก
โดย
ลูกของเพิ่นถ้ามีเงินซอยเลี้ยงก็ดีเนาะน้องล่ะ
โดย
อืม
กะสู
แม่แฮ่งเคยเว้าให้ไปอยู่นำพ่อ
อ๋อ
เออ
แต่พวกน้องบ่ไป
แม่แม่
แม่เจ้าเป็นผู้บอก
แม่บอกว่าให้ไปอยู่กับพ่อไว้นี่บ่
โดย บางมื้อก็ลงไปนอนนำ มีแต่น้องผู้น้อยดอก ลงไปอยู่ไปหาอยู่หากินขึ้นมากินพี้นะ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นหยังแม่คืออยากให้ไปอยู่น้ำพ่อน้องล่ะ
มีแต่จ่มหาพ่อเลย
เออจมหาพ่อคิดฮอดพ่อ
เออเจ้ากินฮอดพ่อ
โดย
จมหาพ่อ
โดย
แม่ก็เลยบอกว่าไปอยู่น้ำพ่อไป
คิดฮอดหลายก็ไปอยู่น้ำกันซะ
โดย
อืม
แบบนี้บ่แบบพ่อแม่เว่าแบบ
โดย
พอพอน้องเพิ่นจังมาเยี่ยมมายามเนาะ
นี้เลยเนาะ วันขึ้นคิดฮอดเด้ขึ้นก็
เพิ่นก็
แม่นเพิ่นฮู้ว่า
ประชดหั้นแหละ
ขึ้นว่าบ่สุดแต่ว่าบ่อยากให้น้องจมหาหนนะบ่อยากจมบ่อยากให้น้องจมหาพ่อแบบนี้
อืม แม่น
ก็ได้เว้าประสุดใส่น้องแบบนี้นะสะบัว
เพราะว่าทั้ง น้องเพิ่นก็ยังน้อยแน่เนาะก็ยังแอบแน่แอบหาพ่อบ่เห็นพ่อเด้เนาะ
บ่แม่นน้องเจ้าเองเนี่ยบ่ดุที่ว่าอะที่แม่เจ้าให้ไปยืนพ่อนะบ่แม่นน้องเรา
โดย
อืม
ได้สะเวยตัวเราเอง
ก็นั่นแหละน้องนี่แหละ
น่าสงสารเอ็นดูเนาะอืม
แม่น
พ่อแท้ๆกันก็บ่ได้แม่นะนี่พ่อหน้าก็มาป่วยซ้ำ
บ่มีไผเฮ็ดนาแล้วบัดนี้เนาะ
ว่าสิได้พ่อหน้ามาเห็นหน้าบัดว่าเพิ่นโซ่แล้วก็บ่ได้เด้เนาะน้องหลานเนาะ
บ่ได้ฟ้องดอก พ่อน้าก็เฒ่าแล้ว เลาก็ครึ่งรถไถบ่แพ้เลยแหละ
เออ
อ้าถ้าสมมติว่าเราบ่ป่วยเราก็เฒ่าบ่เรา
โดยเลาเฒ่าจน
ก็บ่ได้ขับคือเก่าเนาะ
ขับรถไถบ่ได้แล้ว
อื
อื
ม
มไผสิเฮ็ดปีนี้
มีแต่อ้ายแหละ คันอ้ายบ่ขับรถไถให้ก็เจ้าไปหมดแหละ
น้องลำนี่ก็น้องหลานี่ก็ลำเป็นเบิดเนาะ
เออ
โดย เฮ็ดเป็นเบิดแล้วเรื่องนี้นะ
อืม บ่ยากเรื่องอันเวียกงานหนักนี่น้องเฮ็ดได้เบิดว่ะ
โดย
ก็น้องเป็นคนสู้ชีวิตสู่เวียกสู่งานอยู่แล้วเนาะ
โดย
แม่น
อืมเป็นได้ไดทางสะบัวก็อยากให้น้องขึ้นพักผ่อนในเนาะบัดนี้เนาะก็เลยรบกวนเวลาน้องขึ้นก็โดนนานหน่อยเนาะกระทั่งน้องขึ้นก็มาแต่หาหลอกกระเจียวเมื่อยแน่เนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
โดย
ทางเอ้ยก็ขออันขอบใจน้องที่มาเสียสละเวลามาลมมาพูดมาลมกับเอื้อยนี่แหละเนาะ
โดย
เอื้อยก็สิขอตัวกลับบ้านล่ำลาน้องสกอนเด้อสะเด้อ
โดย
โดยสบายด
อ่ะสบายด
ี
สบายดี
ีน้องดา
โลยเนาะกระทางสาวาสนาก็ได้พูดคุยกับได้โอได้ลมกับทางน้องแก้วแล้วเนาะมาเมื่อนี้เนาะมาอัปเดตมามือนั่นสาวาสนาก็ยังบ่ทันหูเด้ว่าน้องแก้วเป็นเด็กกำพร้ากำพร้อยเนาะแต่มาเมื่อนี้น้องแก้วก็บอกว่าพอหน้ามาอยู่น้ำปีหนึ่งกับป่วยกับโซเนาะเพิ่นก็ได้ดูแลกันบ่าเนาะทางเพิ่นก็ขี้ฮอด พออยู่แต่ว่ากะบ่ได้เงินมาหากะย่าว่าเห็นหน้าก็ดีใจน้องว่าเนาะทางพ่อได้ยินก็คือสิมีความสุขได้เนาะคือว่าสิคิดฮอดลูกนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ใหญ่เป็นเริ่มเป็นสาวแล้วเพิ่นก็ใหญ่เป็นสาวได้เด้เนาะทางน้องนี่เนาะโดยสาวาสนากะเป็นกำลังใจให้น้องเนาะเพิ่นกะเป็นเมื่อนี้ไปหาหลอกกระเจียวสันว่าเนาะมาขายได้เงินหกสิบพันเป็นเงินไทยกับประมาณเก้าสิบบาทบ่คือจังไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเก้าสิบบาทนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ฮอดร้อยซำได้เนาะหาว่าพอได้ซื้อหันซื้อนี่ในครอบครัวหันซานเพราะว่าก็ซ้ำมาขึ้นกะเป็นดูแลยายกันแน่เนาะแม่บ่อยู่แบบนี้กันเนาะทางน้องก็เป็นคนที่ว่าเรียบร้อย เป็นคนกะน่ารักแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยสาวาสนาขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆเนาะถ้าอยากซอยเดือสงสารเมตตาหรือว่าจังใดเนาะถ้าหักถ้าแพงอยากคุยอยากโอ้อยากร่มกับน้องขึ้นอยากทำความรู้จักกับน้องขึ้นกะทักทายเขามาหาสาวาสนาได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีสิเป็นสะพานบุญสะพานหักไข่ได้เบิดทั้งสองพ่อแม่พี่น้องเลยสาวาสกะจะขอตัวจบคลิปใบซ้ำนี้ก่อนเนาะสิได้ดำลาไว้ซ้ำนี้แดเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ